ถูกพาดพิงแบบจากตัวแก้วเองหรือว่าจากจากแบบทางแบบ ทางแบบใครก็ช่างที่ทำให้เสียหายประมาณนั้นนะคะแค่นั้นแหละ แก้วเธอสร้างด้อมยังอยากเข้ากลุ่ม <laughs> คือ มีด้อมไหมคะ พี่ๆค่ะมีด้อมไหมคะน่าจะมีนะคะเหมือนคุ้นๆนะเหมือนพี่ระดานะคะเราเข้าด้อมแล้วจ้า เหมือนมีนะคะเหมือนพี่ระดานะตั้งไว้เนาะใช่ไหมพี่ระดาพี่ปาที่อยู่ในที่นี้แหละในห้องนี้แหละมีเยอะอยู่นะคะน่าจะมีอยู่นะอ่ะลองให้ รอคนเขินพวกนี้นะพี่ปาพี่ปาเขามีคนถามบอกว่ามีด้อมไหมมีด้อมแล้วค่ะไงเขามีด้อมกันด้วยนะคะอ่ะนะคะก็เลยบอกว่าคืออ่ะทุกคนถามได้นะบางทีแกไม่รู้แกจะพูดยังไงอ่ะทุกคนสามารถถามแกได้เลยแกก็จะได้พูดแล้วก็อธิบายให้ทุกคนฟังว่า มันเป็นแบบอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหตุการณ์เป็นถึงไหนเรื่องอะไรบ้างประมาณนั้นนะคะมีครับขอเราดูแม่ไก่เต้นหืม หรอ อ่านะคะนี่ไงนะคะมีพี่ระดาพิมพ์ไว้ให้นะคะ มานี่มานี่ครับ อ่ะหันหน้าไปสวัสดีครับก่อน
ค่ะ
ไปไปขึ้นไปนะ ขึ้นไปครับพรุ่งนี้หนูไปเรียน
อ้าวมี homework นะไป
มี homework เหรอ
yes
ไม่มี
ไปดู
ก็ทำเสร็จแล้ว
ไปไปให้แม่ดูก่อน
นะ แม่ใช่ไหม
ใช่ math
ปิดประตูให้หม่ามีด้วยนะ
ทำเสร็จแล้ว
math แล้วก็
ไปทำการบ้านแล้วค่ะให้มาแบบแป๊บหนึ่งก็พอ ไปทำการบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะคะอ่ะนะคะเริ่มเลยขอเข้าดูตัวเองก่อนเผื่อเวลามันมันแบบอ่าสะดงสะดุดแจ้งก็ได้เลยนะคะ คดีขี้เมาเป็นยังไงบ้างพี่สุมาลีสวัสดีนะคะคดีขี้เมาไหนอ่ะไม่มี ไม่มี ไม่มีคดีนะไม่มีเลยไม่ได้มีการแบบคดีอะไรเลยค่ะ <laughs> เหมือนไหมเหมือนไหมไม่มีคดีอะไรเลยเราไปแบบว่าเราโดนแบบเราไปแง้นๆมาเราไปซิ่งมาประมาณนั้นเราไปซิ่งมานะคะก็เลยแบบ โดนจับซ้อนสามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะขี้เมาหายไปแล้วจ้ะก็คือว่า ในเรื่องของ ในเรื่องของอ่าในเรื่องของแบบตัวแก้วเองนะคือแก้วไม่ได้ worry นะทุกคนคือแก้วไม่ได้ซีเรียสนะถ้าเกิดแบบว่า <coughs> แก้วไม่ได้ซีเรียสนะคะในเรื่องของแบบเออคือถามว่าเห็นไหมมันก็มีทีมงานแล้วก็มีเพื่อนๆแล้วก็มีพี่ๆที่น่ารัก ที่รักเราอะหลายๆคนก็ส่งให้ประมาณนี้แก้วก็เห็นซึ่งหรือไม่บางทีแก้วก็เห็นเองประมาณนั้นแต่ส่วนมากคือตัวแก้วอะ จะไม่ค่อยได้อัปเดตโซเชียลสักเท่าไหร่ หมายถึงว่าอัปเดตข่าวข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย คือตัวแก้วเองอะโดยปกติแล้วอะขนาดแบบซีรีส์ก็ยังไม่ดูเลยอะถามเพื่อนก็ได้เลยนะว่าแบบคือแก้วดูซีรีส์ดูหนังไหม คือบางทีนานๆนานๆทีอะดูได้ แต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าให้ดูเลยอะไรดูจ๋าดูเต็ม max เต็มที่แบบไม่นงไม่นอนอะไรแก้วแก้วไม่ค่อยทำแบบนั้น เพราะว่าแก้วรู้สึกว่ามันเหมือนแบบมันเหมือนเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบกลัวแบบติดอะไรอย่างเงี้ย คือแก้วก็เลยจะไม่ค่อยได้เสพสักเท่าไหร่ในเรื่องของข่าวหรือว่าในเรื่องของพวกนี้สักเท่าไหร่ แต่ด้วยความที่ว่ามันก็อาจจะมีปัดในเรื่องของเราทำ marketing อะไรบ้าง พอมันเห็นปุ๊บเราก็อาจจะเห็นแก้วก็ถ้าเกิดเป็นตัวแก้วเองแก้วก็เข้าใจว่าแน่นอนว่าในสื่อโซเชียลแล้วก็ในแบบ อ่าออนไลน์เนี่ยมันก็ต้องมีทั้งคนรักและคนคนที่เกลียดอยู่แล้วเราเข้าใจเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ worry ตรงนั้น ถ้าเกิดมันไม่ถึงขั้นขนาดแบบว่าร้ายแรงอะไรขนาดนั้นที่ทำให้เราเสียหายมากๆคือแก้วก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสประมาณนั้นค่ะ แต่ว่ากรณีที่เราแบบซีเรียสเลยอย่างที่แก้วบอกเลยว่า อ่าถ้าเป็นตัวแก้วเองแก้วอาจจะมองผ่านได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจ อ่าในในบริบทของตัวเราเองเนาะแต่ว่าเราแค่รู้สึกไม่โอเคที่มันมีรูปน้องน้องเมื่อกี้เด็กคนเมื่อกี้นะ <laughs> ที่เข้าไปในร่วมรูปด้วยแค่นั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ส่วนตัวของตัวแก้วเองเนี่ยแก้วรู้สึกว่าคือแก้วเกิดมาเนี่ย สามสิบปีเนี่ยคือเราไม่เคยมีปัญหาเรื่องพวกนี้เลยและเราเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนมาตลอดเราไม่ไม่ไม่เคยไปว่าไม่เคยไปด่าไม่เคยมีปัญหากับใครก็เลยอยากที่จะถามว่าเอ๊ะในส่วนที่ของเขาที่เขามาลงมา มากล่าวหาเราหรือว่ามาลงทำให้เราเสียหายแบบนี้เนี่ยคือแก้วมองว่ามันไม่ให้เกียรติกันแล้วก็ คือแบบ แบบ คือเขาเธอกับฉันไม่ได้รู้จักกัน เลยเราไม่เคยคุยกันเลยเธอแบบไม่รู้จักว่าฉันเป็นนิสัยใจคอยังไงเธอไม่ได้รู้จักลูกฉันฉันก็ไม่รู้จักเธอเราไม่เคยมีการด่ากันไม่เคยมีอะไรที่แบบมันแบบ แบบเนี้ยจนถึงที่ต้องเอารูปน้องมาลงโซเชียลก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยแบบแบบนี้มันมันมันค่อนข้างที่จะเกินไปถ้าเกิดเป็น อันอื่นเนี่ยคือเราก็จะไม่ได้สนใจขนาดนั้นแต่มันประเด็นเลยคือมันมีมีมีอ่ารูปน้องเข้ามาเฉยๆนะคะ เข้ามาแล้วก็ไม่ปิดประตูอีกแล้วนะน้องไข่มุกอังเปายาย ปิดประตูให้หน่อยค่ะ ไม่ไม่ยายยายคุณยายไม่ใช่น้องกาย ปิดประตูให้หน่อยปิดประตู
ออกมาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เข้ามา
ไปไป
ไม่พี่กายไปทำการบ้าน ไหนให้ให้ตังไปตั้งไปยายมา
ทำเสร็จแล้ว
ไม่ขอแป๊บหนึ่ง
ไม่ขอ
ไปลูกไป
ขอขอขอ
อะไร
ไปเร็วไปเร็วไป
ตักใส่สีกัน
มาลูกมา
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปเรียนมันนอนดึกไม่ได้
มาครับลูก
สกายครับ
ไม่เหรอ
กาย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคป่ะลูกป่ะ
ก็บอกว่าพาขึ้นไปเลย
ไม่แต่ว่าแม่ต้องมาเร็วๆ
โอเค
ครับครับ
แล้วก็ปิดไม่ต้องเอามาไม่ต้องเอาอังเปากับไข่มุกออกไปเพราะว่าเดี๋ยวก็เข้ามาใหม่เหมือนเดิม
อ๋อ ไปไปไป
จะทำมาข้างล่างไปนะ
ไปอาบน้ำให้เรียบร้อยก่อน
โอเคโอเค ครับ มาเข้ากล้องครับ เขาเข้ากล้องแล้วเมื่อกี้ก็เลยแบบว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าเขาจะสอบเขาสอบไงคะก็เลยแบบ อยากให้ขึ้นไปพักผ่อนแล้วก็เพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งกลับมาจากเซ็นทรัลไปเล่นกงเล่นเกมแล้วยังไม่ <laughs> แล้วแบบ เนาะก็ไม่อยากให้นอนเดี๋ยวน่ารักจัง มีคนห่วงไหม ไม่รู้จัก cushion ลองสั่งมาแล้วเพื่อนชมว่าสวยขึ้นชอบ cushion นะคะขอบคุณมากเลยนะคะน้องสกายมาไม่ใช่เด็กกลัวมาแล้วแบบจะยาวไงกลัวมาแล้วเขาจะไม่ไปประมาณนั้นอ่ะมาต่อเนาะ มาต่อ หรือว่าบอดแก้วสวยน่ารักที่สุดขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะทุกคนมาต่อแล้วทีนี้ตัวแก้วเองใช่ไหมแก้วก็เห็นนั่นแหละพอพอเห็นปุ๊บตอนแรกคือเขาลงไปนานแล้วเนาะเขาลงไปนานแล้วแล้วตัวแก้วเองก็ไม่ไม่เห็น คือมาเห็นนะก็คือแบบผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วประมาณนั้นมีทางทีมงานส่งมาให้อ่ะเราก็เลยแบบเออเข้าไปดูว่าเอ้ยใช้คำค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยแบบเราก็เลยไม่ขอพูดย้อนเนาะเมื่อกี้พูดไปแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าไม่ดีฉันก็เลยรู้สึกว่าเออฉันกับเธอเรารู้จักกันหรอเธอรู้จักฉันหรอ ฉันรู้จักเธอหรอเราเคยคุยกันไหมแล้วเธอรู้จักลูกเธอรู้จักลูกฉันหรอเธอทำไมเธอถึงเอาไปลงแบบนั้นมันเป็นการไม่ให้เกียรติกันเลยฉันเกิดมาฉันยังไม่เคยแบบไปทำแบบกิริยาแบบนี้กับใครเลยไม่เคยไปด่า ไปแขวนรูปใครแบบเนี้ยแล้วมันเป็นหน้าคืออย่างที่บอกแหละว่าถ้าเกิดมันเป็นรูปเราเองหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมองผ่านได้ก็ไม่ worry นะเออแกเพราะว่ามันก็มีอาจจะหลายคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ไม่ดีมันเป็นเรื่องปกติอันนั้นเราเข้าใจแต่ประเด็นอะคุณไม่ควรที่จะเอารูปของเด็กอะเขามาไว้ตรงเนี้ยซึ่งเด็กเด็กแค่อายุแบบเจ็ดขวบอ่ะน้องเพิ่งเจ็ดขวบเองนะคะคือแล้วแบบแล้วแบบ เขาจะโตมาแล้วแบบภาพมันอยู่ในโซเชียลอย่างอย่างเงี้ยที่เขาไปลงอ่ะเออมันก็ทำให้น้องค่อนข้างที่จะเสียหายในส่วนของที่หนูดูไว้ในการแบบจัดกงจัดการหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็ให้เป็นตามแบบกระบวนกฎหมายดีกว่าอันนี้คือจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะคือก็ขอแบบเออให้แบบมันเป็นไปตามกระบวนกฎหมายก็พอ แค่นั้นแหละอ่าจะไม่ลงลึกจะไม่ลง detail อะไรมากมากขนาดนั้น เพราะว่าตัวหนูเองก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็ยุ่งด้วยทั้งแบบ คือแบบเป็นงานแบรนด์ที่เราต้องพาลูกค้าไปเที่ยวแบบว่าเกือบร้อยคนไหนจะแบบ มีแบบประสานกับลูกค้าต่างประเทศมันคือมันเยอะไปหมดทั้งรายผลิต โอ อี เอ็ม โรงงานทั้งแบบโอ๊ยมันเยอะมากๆทั้งงานศพญาติทั้งอะไรอีกแก้วก็เลยไม่ไม่ได้มีเวลาเลยอะแต่แก้วก็เลยว่าเออเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นแล้วพอเกิดขึ้นแล้วปุ๊บเราก็เลยแบบว่าทำให้มันเรียบร้อยภายใน หนึ่งถึงสอง วันแก้วก็ทำให้เรียบร้อยเลยภายในสองวันซึ่งวันนี้ก็ไปมาเหมือนกันวันนี้ก็ไปมาเหมือนกันก็นั่งแบบเป็นชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะอันนี้ขอพูดเลยแต่ว่า <coughs> แต่ว่าคือเราก็จะทำหน้าที่ความเป็นแม่ให้มันดีที่สุดแล้วก็ ให้มันเป็นไปตามกระบวนกฎหมายดีกว่าอันอื่นแก้วก็จะไม่ได้พูดถึงถ้าเกิดใครแบบอยากด่าเราก็ด่าได้เลย <coughs> โอ๊ยเสียงไม่มีอะ แป๊บนึงนะคะ <coughs> คืออย่างที่บอกแล้วเอ้ยใครอยากด่าเราก็ด่าได้เลยนะคือเราแบบ คือแก้วแค่งงว่าเออ ใครอ่ะแค่อ้วนไงอุ๊ยแค่อ้วนแล้วไงอุ๊ยคุณแค่อ้วนแล้วไงขอบคุณมากค่ะ นะคะคือตัวเราเองอ่ะเราแค่งงแบบบางอย่างคือตัวแก้วเองไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยทำอะไรให้มันเสียหายไม่เคยทำให้ตัวเองเสียหายด้วยไม่เคยมีเรื่องแบบนี้ อ่าแต่เราก็เข้ามาในแบบนี้เราเข้าใจ เราก็ไม่ได้ worry ไม่ได้ worry นะทุกคนทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะคือแก้วไม่ได้ worry แต่ว่าคือเรา worry คือ worry แค่รูปนั้นแหละรูปนั้นแล้วคุณไปดูยังว่าแก้วโพสต์ไว้อะตอนไหน cushion โซเอนะคะกดได้กดเลยนะคะกดใส่ตะกร้ากดจ่ายเงินได้เลยนะ อ่ะเบรกโฆษณาเพราะว่าเดี๋ยวโดนเตือน คืออ่าคือแก้วอ่ะ ก็เลยเข้าย้อนไปดูรูปเนาะที่แก้วเคยแบบ อ่าอัพไว้ประมาณนี้ คือตอนนั้นอะตั้งแต่วันที่สิบหกมีนา แคปชั่นบอกว่า วันนี้น้องสกาย อะไรเนี่ยแหละมา ดิวลับ กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับประมาณนั้นอะคือแก้วลงแค่นั้น แค่นั้นเลยนะคะ นั่นแหละก็เลยแบบแล้วคุณไปเอามาคุณขออนุญาตฉันหรือยังประมาณนั้นแล้วคุณมาเอามาแล้วคุณแบบเอามาลงแบบนั้นแถมแบบคือแก้วไม่ได้โกรธคำไหนนะแก้วโกรธแบบ คำว่าไอเด็กกระโปรง <laughs> แก้วโกรธคำนี้แก้วรู้สึกว่าแบบเอ้าพอเราก็แบบคือเราก็ไม่ได้เข้าใจความหมายที่มันแท้จริงอะ แก้วเราก็ต้องไปแบบ ดูเลยว่ามันแปลว่าอะไรแบบอุ๊ยแรงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบคิดได้ยังไงคือคือไม่ใช่หรอกคือแก้วแบบคือสรุปเลยนะคือตัวแก้วเองอะคือ คือแก้วรู้สึกไม่โอเครู้สึกไม่ดีที่ ที่เขาอะเอารูปของลูกเราอะไปโพสต์แบบนั้นแล้วน้องคือเด็กเด็กคืออนาคตที่เขามีอนาคตในวันข้างหน้าเขาอาจจะเป็นแบบ อ่า อะไรอะคือแบบ ที่มีชื่อเสียงในอนาคตก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยถูกต้องไหมคะแต่เราสุดท้ายแล้วอ่ะเราไม่ควรที่จะเอารูปใครไปไปแขวนในทางที่ไม่ดีประมาณนั้นเราก็เลยรู้สึกแบบไม่ไม่โอเค เราต้องรู้จักการให้เกียรติกันไม่ใช่ว่าคุณจะโพสต์คุณจะทำอะไรที่แบบว่ามันแบบ สบายใจตัวเองฉันจะทำอะไรก็ได้ฉันจะด่าใครก็ได้ฉันจะว่าใครก็ได้โดยที่ไม่ไม่คำนึงถึงถึงแบบ สิ่งที่ตามมาแล้วก็ ไม่ว่าผลกระทบกับฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งตัวเราเองมันเป็นคำพูดสนุกสนุกปากแต่แก้วอย่างที่บอกแหละว่าพื้นฐานของทุกคนที่เกิดมาของทุกคนนะคุณต้องรู้จักการให้เกียรติคนอื่น ถูกต้องไหมคะมันเป็นมาตรฐานของคนเราเลยตัวเราก็ต้องให้เกียรติเขาเออแก้วก็ยังให้เกียรติทุกคนเลยแก้วให้เกียรติทุกคนเลยอ่ะแล้วคุณก็ต้องรู้จักให้เกียรติฉันไม่ใช่แบบว่าไปทำแบบนี้แค่นั้นแหละก็เลยให้หลายๆคนดูแล้วผู้ใหญ่หลายๆท่านก็เห็นเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นรูปที่ไม่น่ารักเลยที่ไปทำแบบนี้แค่นั้นส่วนเรื่องอื่นก็ส่วนเรื่องของในรูปแบบ คดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ให้เป็นไปตามกฎหมายก็พอแค่นั้นค่ะส่วนของแก้วคือแก้วจบเรียบร้อยแล้วคือแก้วแบบมันก็จะมีเป็น step ไปอะไรอย่างเงี้ยแก้วก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่าในส่วนของตัวแก้วเองแก้วก็ทำหน้าที่ของแก้วให้ดีที่สุดแล้วก็ ก็จะเป็นเป็นการปกป้องของครอบครัวแก้วแค่นั้นนะคะ ส่วนเรื่องอื่นเราแบบจอยๆตัวนี้แก้วก็จอยๆก็แล้วเอ้ยไม่เป็นไรใครจะใครใครใครจะ จริงหรือเปล่าหรือว่าเอ่อแก้วแย่ขนาดนั้นเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยให้เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่า มันมันน่าจะดีกว่าที่เราอยู่ดีเราไม่เคยรู้จักคนนี้เลยเราไม่เคยคุยกันเราไม่เคยไปเจอกันอยู่ดีมาตัดสินว่าว่าเอ้ยทำไมแบบคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมกูลูกแก้วเป็นอย่างนี้แล้วก็ด่าเราฉ่ำอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ทำไมเป็นอย่างนั้นเงี้ยเอ้าก็เลยรู้สึกว่าคุณยังไม่รู้จักเชอเลยอ่ะแล้วคุณไปไปโพสต์อย่างนั้นไปพิมพ์อย่างนั้นอ่ะคือมันมันเป็นมันมันเป็นคนเป็นแบบ อะไรที่มันไม่ไม่ใช่แล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือแก้วไม่ได้ worry นะแก้วไม่ซีเรียสนะอ่าถ้าเกิดใครที่อาจจะแบบว่ายังไม่รู้จักแก้วอาจจะแบบมองแก้วในมุมลบอยู่ลองเปิดใจให้หนูก่อนก็ได้ลองเปิดใจให้ให้ตัวแก้วก่อนก็ได้ลองมาทำความรู้จักกันก่อนลองมาทำความรู้จักก่อนว่าเอ้ยแก้วเป็นนิสัยใจคอหรือว่านิสัยแบบ ยังไงนิสัยดีหรือไม่ดีถ้าเกิดแก้วไม่ดีโอเคด่าแก้วได้เลยถ้าเกิดแก้วแบบ อ่าดีอ่ะเราจะได้รู้เราจะได้ไม่ต้องแบบอย่างน้อยเราจะไม่ได้ไม่ต้องแบบเป็นคนที่นิสัยไม่ดีนิสัยไม่น่ารักที่จะไปหากล่าวหาคนอื่นไปทั่วแค่นั้นแหละ นะคะอันนี้คือในสิ่งที่แก้วคิดและแก้ว พูดให้ทุกคนฟังนะคะขออ่านกันนะบอสอยากให้ค่าค่ะใช่ค่ะ ความที่เขียนคือคำว่าหมิ่นหยาบคายมากคือหลายๆอย่างคือแก้วมองว่า เหมือนตอนเนี้ยฉันมาโดนถูกกระทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะแบบฉันก็ไม่ได้อะไรหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนคือมันแบบไปค่อนข้างที่แบบว่า อ่ะแล้วโสดในเอ่อโสโสดลูกหนึ่งไหนบอกว่าดี อาจจะเห็นแบบพวกเราเวลาที่เราอะไรกันอย่างนี้เนาะลงอะไรอย่างเงี้ย ใช่พวกเรารักกันแต่มันอาจจะมีเศษเสี้ยวบางอย่างที่คนเขาไม่เข้าใจและพยายามที่จะไม่เข้าใจและมันก็เลยทำให้ หลายๆอย่างที่มันเป็นการปะทะกันก็เลยบอกว่าทุกคนน่ะน่ารักอยู่แล้วเราไม่ต้องไปปะทะใครเราไม่ต้องไปไปต่อปากต่อคำกับใครเราแบบว่าอยู่ในส่วนของเราก็พอแกไม่อยากให้ใครทะเลาะกันแกไม่อยากให้ใครแบบว่า อ่าเราต้องไปเสียเวลาที่ต้องไปปวดหัวกับอะไรพวกเนี้ยเองแค่นั้นแหละก็เลยก็เลยพูดไงว่าคุณไม่รู้จักฉันคุณลองเปิดใจให้ฉันก่อนสิคุณอาจจะเราอาจจะแฮปปี้กันก็ได้อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งตัดสินคนโดยที่คุณเพิ่งเคยเห็นคลิปเขาครั้งแรกเพิ่งเคยเห็นรูปเขาเพิ่งเคยเห็นรูปรูปเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบว่าเห็นแบบไอ้นั่นหน่อยนึงแล้วมีความคิดว่าอ้าวแล้ว แล้วทำไมอันนั้นนี่ทิ้งเออแล้วทำไม เลิกกับผัวแล้วไปผัวที่อืมแกว่ามันไปใหญ่กันแล้วแกรู้สึกว่าคนทุกคนน่ะ เขามีเหตุผลของตัวเองก็ยังไม่เคยไปต้องไปนั่งพูดถึงอนาคตของตัวเองเลยแกรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างที่ผ่านมานะมันดีมันก็ดีกับแก้วหมายถึงว่ามันก็ดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะมันดีมันไม่ใช่มันไม่ดี ให้มองโลกในแง่บวกบ้างเราจะได้แบบ จะได้ใช้ชีวิตในการแฮปปี้แล้วก็จะได้เอาตัวเองเนี่ยไปพัฒนาให้มันดีขึ้นส่งเสริมให้ตัวเองดีขึ้นประมาณนั้นตัวแก้วเองเมื่อก่อนแก้วก็ไม่ใช่คนนิสัยแบบ อะไรแบบนี้นะคือฟาดมาฟาดกลับฟาดกลับแบบในในในเป็นในโหมดที่ไม่น่ารักเป็นในโหมดที่แบบ ฉันไม่ยอมใครอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะฉันไม่ไม่ไม่อะไรแต่แต่ไม่ใช่ว่าครั้งนี้ก็ยอมนะแก้วแก้วไม่ได้บอกว่าแก้วยอมแค่แก้วบอกว่าให้มันเป็นเรื่องของกฎหมายดีกว่าประมาณนั้น ให้เขา ทำอะไรของเขาเขาก็ทำไปอันนี้อันนี้คือในสิ่งที่แก้วพูดแก้วพูดภาครวมแก้วพูดรวมๆประมาณนั้น นั่นแหละว่า คนที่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 อาจแก้วไม่ได้พูดถึงไอ้เวทีนะคะอันนี้แก้วแก้วเห็นแบบข้างนอกประมาณนั้นไอ้เวทีน่ะคือแก้วบอกว่าให้เป็นตามกระบวนการของของกฎหมายแต่ว่าอันนี้คือแก้วเห็นที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เลยว่าเอ้ยลองมารู้จักหนูก่อนไหม พี่พี่ป้าก็อาจจะรู้พอรู้จักหนูอาจจะหลงรักหนูก็ได้นะ เอออาจจะแบบ อาจจะลองเปิดใจให้หนูหน่อยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะนั่นแหละแค่นั้นแล้วก็ไม่ใช่แบบว่าอันนั้นอันนี้แล้วทำไม ผัวแล้วผัวทิ้งทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไล่เร็วอุ้ยบางอย่างแรงมากแต่แก้วก็เลยเออ ไม่ไม่ไม่ได้แบบ อะไรสักเท่าไหร่ ประมาณนั้นก็เลยแค่คิดว่าคุณไม่เคยรู้จักฉันเลยเออคุณไม่เคยรู้จักฉันเลยคุณไม่เคยมาคุยกับฉันคุณไม่เคยแบบว่ามานั่งอะไรเลยอะแล้วมาตัดสินฉันได้ยังไง อ่าถามว่ามันมันแบบเป็นข้อที่แบบไอ้นั่นได้ไหมมันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแหละแต่แค่ก็แค่ก็แค่อยากฝากบอกว่าลองมารู้จักหนูหนูเปิดใจให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเปิดใจให้หนูหน่อยมาทำความรู้จักกับหนูก่อนค่อยว่าหนูประมาณเนี้ยอืม หรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้ประมาณนั้นค่ะ ใช่ค่ะใช่อ่าอุ๊ยขออ่านก่อนนะคะ มีการเอาไปเปรียบเทียบด้วยไหมแม่โอ้ยอันนี้คือแก้วไม่ไม่ทราบเลยว่าไปเปรียบเทียบกับใครอะไรยังไงแล้วคือแก้วก็อาจจะแบบได้มาพูดเรื่องนี้เป็นวันเนี้ยวันสุดท้ายในวันนี้นะคือแก้วจะไม่ไม่มาพูดต่อแล้วเรื่องแบบเรื่องอะไรพวกเนี้ยเรื่องการแบบว่า อ่าเสียหายนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบแก้วไม่ไม่ไม่พูด ถือว่าเราแบบสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยคือแก้วแก้วแบบ ส่งให้จัดการหมดแล้วคือแก้วก็ไม่พูดมันแบบเสียเวลาเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเราพูดแล้ววันเนี้ยทุกคนคุยกับแก้วเราเราคุยกันเราทราบแล้วเราก็จบแค่นั้นก็พอส่วนอันอื่นเราก็ทำหน้าที่ของเราไปแก้วรู้สึกว่าเรามีหน้าที่ที่เราต้องทำหน้าที่ที่ที่เราต้องแบบ อ่าจัดการอีกหลายอย่างเพราะฉะนั้นอ่ะคืออันไหนที่มันจัดการได้เสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องเสียเวลาที่ไปทำก็ให้มันเป็นตามกระบวนการไปประมาณนั้นค่ะถึงว่าบางอย่างมันต้อง หน่อยนึงก็ไม่เป็นไรเราเราเราพร้อมอยู่แล้วประมาณนั้นบางอย่างก็ก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ ก็ก็เลยพูดแค่นี้พอเป็นสโคปที่แบบแค่นี้พอประมาณนั้นแล้วก็เลยบอกว่าอุ๊ยแบบ แต่อันนี้ในส่วนของตัวแก้วเองแก้วก็เห็นแหละแบบบางอันน่ะคือมีพี่ๆส่งมาให้โอ้ย มีพี่ๆส่งมาให้ว่า ใช้ใช้แป้งเอ้ยใช้ cushion แป้งอันนึงแบรนด์อันนึง สั่งกับตัวแทนมา โยนแบบมันค่อนข้างมันบางอย่างมันหยาบคายนะมันหยาบคายซึ่งแก้วเห็นไหมแก้วเห็นนะคือแบบใช้อะไรไม่รู้พูดว่า ข้อมูลอยู่ในเครื่องที่ไลฟ์สดอ่ะ อ่าเหมือนพูดประมาณว่าเหมือนเหมือนโพสต์ประมาณว่า เหมือนสั่งมา ตลับสีฟ้า cushion ตลับสีฟ้า โขบเป็นภาษาอีสานอะเป็นภาษาที่อีสานอีสานเลยอะแก้วก็จำไม่ค่อยได้ว่าแบบอะไรยังไงแต่เป็นเรื่องที่ไม่ดี get ไหมคะมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โยนโยนเข้ากองไฟอะไรไม่รู้ประมาณนั้นแหละ คือคือก็โพสต์แบบนี้แหละใครอ่านแล้วจะไม่รู้หรอกว่าเป็นเราใช่ไหมล่ะแก้วเลยบอกว่าเอ้ย คือแก้วขายมาเป็นแบบแสนตลับแล้วอะจะแสนตลับแล้วทุกคนภายในเวลาไม่กี่เดือนอะมาจากตัวแก้วเองก็หลายหมื่นตลับแล้วอะแล้วลูกค้ามีการซื้อซ้ำเยอะมากมีการซื้อซ้ำมีการมารีวิวให้เยอะมากทุกคนสามารถรีวิวให้แก้วได้เลยว่า ว่าเป็นยังไง ว่าแบบมันดีไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ ก็ก็เลยแบบว่าพอไปอ่านก็เลยว่าเอ้ยอย่าอย่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเราแล้วอยู่ดีไม่ชอบเราเราไปทำอะไรให้แล้วมากล่าวหามากล่าวหาให้แบรนด์เสียหายไม่ให้เราเสียหายใหม่พอ ก็เห็นคอมเมนต์นะ ป้าป้า ป้าช่องอะไรไม่รู้เนี่ยแหละ ใน อันเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย นะคะ คือที่ในเรื่องของ บีม ไลฟ์สดอยู่อย่าเสียงดังบีมปิดประตูให้พี่แก้วหน่อย ไข่มุกถ้าไข่มุกจะเข้ามาไข่มุก อ่ะปิดเลยทีเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะเข้ามาแล้วก็เสียงเบาๆด้วย นะคะ คนแบบคุณลูกแก้วไม่ไม่ควรเจอดราม่าประสาท ประสาทแดง แปลออกใช่คือแก้วไม่บอลลี่คือก็เลยแบบพูดให้ฟังเฉยๆว่าว่าเอ๊ะเห็นอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาบอกว่า แต่ว่าใช้คำพูดแรงมากเลยนะป้าเขาใช้คำพูดแรงมากเลยนะ คุณป้าแบบ แต่คือแก้ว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 พูดแก้วรู้อยู่ว่ามันหมายความว่าอะไรแต่มันเป็นภาษาอีสานนะแก้วเลยพูดไม่ถูกว่าแบบมันยังไงไว้เดี๋ยวทุกคนลองไปหาเองแล้วกันนั่นแหละมีอยู่ยังไม่ได้ลบหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่า ตรงคอมเมนต์ก็มีพิมพ์ด่าอีกเยอะเหมือนกันอยู่เหมือนกัน ก็เลยก็เลยแบบอืมก็ โอเคเห็น ประมาณนั้น ก็เลยบอกไงว่าให้ป้ามารู้จักกับหนูก่อนป้าอย่าเพิ่งพูดว่าหนูไปเรื่อยสิ อืม นะคะอยู่แบบสวยๆดีกว่าบอสใช่วันนี้ วันนี้วันนี้เราก็เลยแบบว่าเอาเป็นว่าเราคุยกันรอบสุดท้ายเพราะว่าทุกคนอาจจะรอแก้วด้วยว่าเอ้ยคุณลูกแก้วข่าวข่าวเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาอัปเดตว่า อ๋อมันเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดเรื่องเรื่องที่แบบว่ามีปัญหาอยู่ก็เดี๋ยวให้กระบวนการกฎหมายจัดการดีกว่าเราไม่ต้องยุ่งแล้วก็เราก็อยู่ของเราแบบนี้แหละแล้วก็โซเอนะคะเราก็ขายของของเราไปเรามีเรามีครอบครัวต้องดูแลเรามีทีมเรามีพนักงานเรามีลูกค้าเรามีตัวแทนเยอะเรามี partner อุ้ยเยอะเราแบบเราไม่ได้แบบต้องไปเสียเวลาอะไรกับคนที่เขาแบบไม่ชอบเราเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่า ก็เลยแบบว่าให้มันจบวันนี้ในเรื่องของแบบ ไม่ว่าจะเป็นอีขี้เมาอะไรก็ช่างก็รออัปเดตอีกทีนึงถ้าเกิดก็มีเรื่องอัปเดตก็อาจจะอัปเดตให้ทุกคนฟังประมาณนั้นนะคะแต่จะไม่ได้ปล่อย ขนาดนั้นหรอกแต่ถ้าเกิดแก้วเห็นแล้วแก้วรู้สึกไม่ดีบางอย่างนะแก้วขอพูดเลยนะบางอย่างนะ อาจจะ ไม่ได้ปล่อยผ่าน นะคะ อาจจะไม่ปล่อยผ่าน อืม อันนี้คือแก้วพูดเฉยๆว่าเออวันเนี้ยถ้าเกิดเราเราพูดเรื่องเรื่องขี้เมาจบแล้วคือวันนี้ก็จะมีการอัปเดตให้ฟังอยู่ถ้าเกิดทุกคนถามแต่ว่านั้นคือเรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้วสองวันอะแก้วจวดไหมล่ะสองวันก็จวดมากเลยนะนะคะแล้วก็ส่วนอันอื่นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดในอนาคตถ้าเกิดมันเกินเกินแบบขอบเขตมากจนเกินไป ในสิ่งที่ทำให้แก้วเสียหายมากๆครอบครัวแก้วเสียหายเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องแบบมีมีเหมือนกันเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าตัวแก้วเองอ่ะก็ทำธุรกิจมาแปดปีแล้ว ตั้งแต่เด็กแก้วอยู่กับธุรกิจมาตั้งแต่เด็กแก้วมีการมีงานแก้วกว่าจะสร้างชื่อเสียงตัวเองมาแล้วอยู่ดีแบบว่ามาด่าอะไรอย่างเงี้ยมาด่าพล่อยๆแบบ มาแบบเหมือนแบบ ไม่รู้สิคือคือคือได้อ่านเหมือนกัน มันเป็นการแบบหมิ่นประมาท นะ นั่นแหละคือบางข้อความแล้วแก้วก็แล้วแล้วคือพอไปไปส่องอะไรอย่างเงี้ยก็ มีตัวตนหมดนะ คือบางคนก็มีอายุแล้วแก้วก็เลยรู้สึกสงสาร ก็เลยแบบเออนั่นแหละแต่ก็รอดูต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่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 อยากมีมีอะไรแต่แค่บอกเฉยๆว่าต้องให้เกียรติกันหน่อยเนาะ รักคนรักเราก็รักเรารักมากๆเรารักทุกคนแต่ว่าคนถ้าเกิดแบบ คนที่เกลียดอะไรอย่างเงี้ยคนที่เกลียดแก้วแก้วไม่ได้เกลียดนะ อันนี้แก้วพูดเลยคนที่เกลียดแก้วหรือว่าแก้วไม่รู้ว่าเกลียดแก้วด้วยสาเหตุอะไรและแก้วไปทำอะไรให้หรือว่าเกลียด รูปแก้วเกลียดคลิปแก้วอันนั้นคือแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตัวแก้วอ่ะไม่ได้เกลียดใครแก้วไม่ได้มีเรื่องกับใครแก้วไม่ได้มีปัญหากับใครนะคะแก้วอยากให้ทุกคนอ่ะรักกันแก้วอยากให้เราทุกคนอ่ะรู้จักกันเรียนรู้กันไม่ว่าจะเป็น ความสัมพันธ์ไหนก็ช่างพี่น้องเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ช่างรู้จักกันก่อน อืมโดยที่แบบไม่ใช่ว่าเราไม่รู้จักกันแล้วเรามาคอมเมนต์ด่ากันเลยอะไรอย่างเงี้ยอีอุ้ยหยาบคายมากหยาบคายมากเลยจนแบบ แต่ว่าตัวแก้วเองแก้วเองก็ไม่ได้แบบต้องไปเล่นต้องไปค้นดูขนาดนั้นนะแต่ก็มีทางทีมที่เขาแบบคอยสแกนให้อยู่ประมาณนั้นอืมแค่นั้นแหละนะคะ อีกนานไหมคะคุณลูกแก้วมีแฟนหรือยังไม่เปิดใจคุณพี ก็ <laughs> คุณพีบอกว่าอีกนานไหมคะคุณลูกแก้วจะมีแฟนหรือยังไม่เปิดใจก็ ก็ต้องดูไปเรื่อยๆอะค่ะ ดูไปเรื่อยๆประมาณนั้นมันมันมีคนจีบไหมปกติมันก็มีคนจีบอยู่แล้วถูกต้องไหมล่ะนะคะมันก็ทุกคนมันก็มีคนจีบอยู่แล้วตัวแก้วเองก็มีคนจีบอยู่แล้วมันก็มีไม่ใช่มีนะคะ เออแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราแบบจะไปแบบ เป๊ะกับอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยแหละประมาณนั้นนะคะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตแก้วว่านะคือตอนเนี้ยคือเหมือนแก้วแบบว่า เป็นเป็นช่วงที่เหมือนเราก็ ก็ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่แบบมีไฟในการทำงานด้วยแล้วก็ happy ด้วยทุกอย่างให้มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ตาม step ของแบบชีวิตไปไม่ได้รีบเร่งอะไรประมาณนั้นค่ะเพราะว่าคือแก้ว <laughs> คือต้องเข้าใจนะว่าตัวแก้วเองอ่ะเป็นผู้หญิงที่หาเงินตั้งแต่เด็กอ่ะแก้วเป็นผู้หญิงที่หาเงินเองตั้งแต่เด็กไม่เคยมีผู้ชายที่ไหนเลี้ยงหนูเลยนะทุกคนแล้วคือถึงหนูจะมีอะไรก็ช่างนะมีแฟนที่ผ่านมาหรือมีใครหนูไม่เคยมีใครหนูบอกเลยว่าหนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้หญิงที่ดูแลตัวเองได้เป็น คือเราดูแลคนอื่นด้วยซ้ำประมาณนี้ค่ะ เราไม่เคยที่ต้องหวังผลประโยชน์อะไรจากใครประมาณนั้นเราก็เลยกลายเป็นผู้หญิงที่สตรองมาตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ประมาณนั้นก็เลยจะไม่ได้สนใจว่าอะไรสักเท่าไหร่ถ้าเกิดแบบมาในเรื่องของแบบโอเค mindset ดีเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักมันแบบเข้ากันในหลายๆอย่างก็ก็ได้ประมาณนั้นอันนี้พูดรวมๆนะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบหมายถึงใครนะอันนี้คือพูดภาครวมในส่วนของตัวที่แก้วคิดประมาณนั้นค่ะ สามอ่า ไอดอลเลยค่ะสวยแล้วชนพี่มัมมี่ แสนแล้วค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยขอบคุณนะคะทั้งแสนใจ นะคะอ่า อย่าเพิ่งมีเลยลุยงานต่ออุ้ยสรุปว่าตอนนี้พี่ทุกคนไม่อยากให้มีแฟนใช่ไหม ตอนนี้ทุกคนไม่อยากให้มีแฟนใช่ไหมคะพี่นิดหน่อยบอกว่า อ่าเพราะว่าพี่หน่อยบอกว่าไม่อยากให้มีแฟน <laughs> นะคะ เขาก็เลยก็ อ่า อ๋อเบอร์ศูนย์สามกำลัง